สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องไปเที่ยวทะเลครับพี่น้อง <laughs> นะครับได้กุ้งแช่น้ำปลามาครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็สูตรไอ้ฮ่องป่งนะครับพี่น้องเฮ็ดเองเลยครับพี่น้องเนาะนะครับ แจ่วนะครับ จิ้มพริกนะครับก็ เฮ็ด เพิ่งเฮ็ดแล้วว่าหันแล้วพี่น้องเนาะนะครับ แบบรสชาติจัดจ้านเนี่ย <laughs> นะครับกับกุ้งได้มาเป็นกุ้งใหญ่ครับพี่น้องก็กุ้งได้มา1กิโลนะครับจะลองจัดเบิ่งว่าเห็นเขาเจ้ากินก็เลยอยากนะครับ กุ้งแช่น้ำปลาว่าซั่นเอาลองเบิ่งมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเนาะนะครับ จัดให้แซ่บเลยมื้อนี้นะครับ ราดก่อนพี่น้องแต่ราดไปละน้อยนึงนะครับผมก็จะราดไปอีกนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาลงทะเลเด้อ <laughs> นะครับ นี่บรรยากาศก็อยู่ ทงไฮ่ทงนาคือเก่าพี่น้องนะครับอยู่ริม สระริมข้างไฮ่นานะครับผมนะครับ เผ็ดขนาดนี้บันเจ้าพี่น้อง น้ำลายไหลเลยบัดนี้ <laughs> นะครับ มาแซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องเด้อนะครับ ผักเข้าก็มีมะละก็เป็นมะละจีนนะพี่น้องเนาะอันนี้เขาก็พาเรียบร้อยแล้วนะครับ สตอผมไม่ใส่เนาะอ๋อนี่สตอ <laughs> อันนี้สตอผมก็แกะมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมันสินะครับแกะสตอมาเรียบร้อยแล้วนะครับกินสตอใส่น้ำโอ้ยมานี่ แซ่บแน่นอนพี่น้องนะครับ ใส่สตอไปน้ำกัน พอเดี๋ยวกินเลย <laughs> นะแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะซิมมันก่อน ซิมน้ำ แช่น้ำปลาดู แซ่บนัวเลยพี่น้อง <laughs> กุ้งก็ตัวใหญ่ด้วยครับเด้อขออนุญาตใส่มือเลยครับเด้อครับ กุ้งก็ได้มาตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องกุ้ง มันตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง พอดีผมก็สูตรนี่ผมเฮ็ดเองนะครับก็สูตรฮ่องป่งนะครับแช่น้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่โซดา นอกด้วยน้ำแข็งกับกรอบนะพี่น้องเนาะนะมานี่ เบาหลายแล้วบัดนี้ แซ่บไปเลยพี่น้องบาน ลาจีน ใส่สตอผม ผักหลาย <laughs> กุ้งนี่ได้มากิโลหนึ่งนะครับประมาณ30กว่าตัวนะพี่น้อง ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับ ไม่ถือนะมันตัวใหญ่ สิแห้งหลายเนาะ แก้มมาลาบตรงเดิมใหญ่อ่ะ ละแก <laughs> มันแกพี่น้องเลยเนี่ย กุ้งตัวบางใหญ่นะพี่น้องเด้อ มันว่าแล้วตัวบางใหญ่ ผมเนี่ยมึงเหลียว30ตัวมันก็เลย กิโลหนึ่ง ตัวใหญ่นะครับ ปลาตอพร้อม กุ้งแช่น้ำปลาครับ สูตรในฮ่องป่ง <laughs> เฮ็ดเองเลยพี่น้อง พาพี่น้อง ไปลงทะเลกันมือกัน <laughs> มีหอดปลาแข็งด้วยป่ะเนี่ย <laughs> มันกันมาจากนอก อันนี้ กินกาดมันแสบไปหน่อย <laughs> ใบไม่ค่อยมักเลยก้านแค่นี้ จิ้มไปก็ไปนะ รสชาติได้ดีมาก เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง สูตรผมแน่นอนเลย แซ่บพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินก็อยากเนาะ อาหารทะเลเลย มันแก่ นุ่มดีครับ นุ่มดีครับ เผ็ดอยู่นะพี่น้อง แล้วบ่เผ็ด กุ้งก็ตัวใหญ่ฮะ หลายนะพี่น้อง หลาย หนักส่วนนะครับ เลี้ยงไว้มันเนี่ยบ่หลายดอกพวกกองไว้ว่าหลายเลยพี่น้องเนาะ ขาดเป็นไงยังบ่เนี่ย กินเบิดบ่เนาะ <laughs> เอาให้อิ่มไปเลยพี่น้อง ที่ได้ของ <laughs> นี่มะนาว นึกว่าสตอบ่แม่น สีกัน นุ่มลิ้นครับ คักอีหลีวะพี่น้อง คักเลยพี่น้องคักเลย กุ้งแช่น้ำปลา ถาดบางไงหนึ่งกิโลหนึ่งนะพี่น้องนะ <laughs> โมมตัวละคำเลย กุ้งมันตัวใหญ่แห้งเลย ไปเบิ่งไกลๆกันอีกเนาะเบิ่งไกลอีกรอบกัน ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวน่ะ <laughs> สมกับเลือกว่าตัวใหญ่แห้ง ตัวไหนบ่เอาเลือกเอาตัวใหญ่ไป เริ่มเผ็ดมา เบรกบ่ได้ครับถ้าเบรกแห้งเผ็ดเติม สดน้ำลงนะ แล้วหัว ได้ยินเสียงนกนำเลยครับเด้อ <laughs> เสียงนกนำ มีเสียงลมแล้วเนี่ยครับ ลมแห้งอยู่นะครับ ใช่เดียวบ่ฐานเลยบ่นะ เหลือสองตัว ต้องให้เบิดครับ เบิดครับพี่น้อง เผ็ดๆเลย เดี๋ยวกันนะ แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง ครับเบิดเลยพี่น้องนะครับกุ้งแช่น้ำปลาสูตรไอ้ฮ่องป่งครับพี่น้อง กะเฮ็ดลองเบิ่งก็แซ่บอยู่ครับเห็นเขาเจ้ากินหลายก็อยากขึ้นอยากครับพี่น้อง ก็เลยมาลองลงทะเลเบิ่งนะครับลองเฮ็ดเบิ่ง ก็ สุดยอดเลยครับพี่น้องแซ่บเผ็ดนะครับนัวไปนำกันเลยนะครับ ครับซื้อมากิโลหนึ่งนะพี่น้อง30กว่าโตนะครับ เบิดถาดเลยนะครับถาดบางใหญ่หนึ่งนะครับพักกันมาเป็นสวนนะครับ อ่ะจะได้ก็ ขอฝากช่องนะครับเนาะช่องฮ่องป่ง Channel ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ จังไดก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ช่องฮ่องป่ง Channel ซึ่งก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ฝาก ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจเลยนะครับนำนะครับเด้อนะครับ ไปพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ